เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณทาง Hoop Station ค่ะ
ครับ
ที่ส่งเสื้อสวยๆ มาให้พวกเราสองคนนะคะ เป็นการร่วมงานกันระหว่างศิลปินชาวไทยค่ะ เขาก็มีการออกแบบลูกบาสนะคะสำหรับประมูลค่ะ และก็เสื้อนี่ค่ะมีหลายแบบหลายคอลเลกชันเลยนะคะ
ครับ
รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะจะไปทำบุญร่วมกันนะคะสำหรับรายละเอียดในการร่วมทำบุญตูนจะแปะไว้ให้ใน description ด้านล่างนะคะ วันนี้ค่ะ มีบาสทั้งหมด 10 คู่นะคะ มันมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตก ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมในวันนี้เราไปอัปเดตข่าวคราวรอบๆลีกกันก่อนค่ะ
ย้อนกลับไปนี่นะครับเราสองคนเนี่ยเคยทำข่าวเกี่ยวกับการขยายทีมของ NBA ใช่ไหมครับ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีข่าวกระแสข่าวออกมาแล้วนะครับว่าทาง
ค่ะ
NBA เนี่ยมีความต้องการค่าธรรมเนียมในการขยายทีมเนี่ยตกทีมละ 2,500 ล้านเหรียญครับโอ้โหมหาศาลจริงนะครับ 2 ทีมนะครับถ้าเกิดจะมีการขยายนี่คือต้องมี
ค่ะ
2 ทีม
อ๋อ
2 ทีมนี้คือ 5,000 ล้านเหรียญนะครับมหาศาลจริงๆครับก่อนหน้านี้เนี่ยเรา 2 คนเคยบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย 1,000 ล้านเหรียญแต่ตอนนี้
อ่าฮะ
NBA ชี้แจงออกมาแล้วนะครับว่าต้องการ 2,500 ล้านเหรียญครับโอ้โหมหาศาลจริงเขาบอกว่าตัวเลขนี้มันมาจากตอนที่ว่าทีม
ค่ะ
NBA เนี่ยมีการขายล่าสุดเนี่ยครับอย่าง
อ่า
Brooklyn Nets เนี่ย 2,350 ล้านเหรียญอย่าง Houston Rockets ก่อน 2,200 ล้านเหรียญแล้วก็เป็น LA Clippers ครับ 2,000 ล้านเหรียญถือว่ามหาศาลจริงๆทาง NBA ก็เลยบอกงั้นเริ่มที่
อืม
2,500 ล้านเหรียญเลยโอ้โหสุดๆจริงครับ
ถือว่าสุด ๆ เลยนะคะมิเน่ครั้งสุดท้ายในที่มีการขยายทีมนั่นก็คือ Charlotte Bobcats ค่ะ หรือว่า Charlotte Hornets ในปัจจุบันค่ะ ย้อนกลับไปในปี 2004 เนี่ยนะคะ ค่าขยายทีมค่าธรรมเนียมเนี่ย 300 ล้านเหรียญเองค่ะปัจจุบันนี่โอ้โหกระโดดก้าวกระโดดเลยค่ะ
แตกต่างกันมหาศาลจริง และก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับเมืองซีแอตเทิลครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสภาเมืองรวมไปถึงชาวเมืองทุกคนเนี่ยเขาเริ่มมีความหวังแล้วนะเพราะเขาบอกว่าเขาจะเดินหน้าลุยเลยครับจะประมูลเลยครับการขยายทีมครั้งนี้เนี่ย
อือหือ ค่ะ อ่าฮะ
2,500 ล้านเหรียญและพวกเขาเนี่ยก็มีความหวังจริงๆนะครับเพราะว่าชายที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคือชายที่รวยที่สุดในโลกใบนี้ครับนั่นคือเจฟเบโซสครับเจ้าของ
ค่ะ อืม
Amazon ครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ใช้ชื่อสนามไปที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
Key Arena เนี่ยตอนนี้ได้มีการปรับปรุงทำใหม่หมดเลยครับทุกอย่างตอนนี้นี่คือสุดๆจริงๆตอนนี้ใช้เป็นสนามของฮอกกี้นะครับ
อ่าฮะ
NHL ครับเจฟเบโซสเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์ใช้ชื่อครับเป็นเปลี่ยนชื่อจากสนาม Key Arena เนี่ยในอดีตเนี่ยตอนนี้คือ
ค่ะ
Climate Pledge Arena ครับเพราะเขาต้องการสื่อให้โลกเนี่ยรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศโลกนี้ครับและเขาก็ตั้งเป้านะครับเป็นสนามกีฬาแห่งแรกครับที่จะไม่มีก๊าซคาร์บอนเนี่ยออกมาจากสนามเลย
อือฮะ อืม
นี่คือสิ่งที่เขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังตลอดเลยครับซึ่งชาวเมืองซีแอตเทิลเนี่ยเขาก็มีข่าวลือและก็มีความหวังลึกๆครับว่าเจฟเบโซสเนี่ยจะเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ล่าสุดเลยครับถ้าเกิดสมมุติว่าที่เมืองของพวกเขาเนี่ยได้
อืม
NBA เข้ามาจริงๆเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีอีกหลายเมืองนะครับมันจะเป็นอย่างเคนตักกี้ลาสเวกัสโลวิลแนชวิลซานดิเอโกครับเรียกว่าเดินหน้าพยายามที่จะเอาดึงทีมกีฬาอาชีพแบบนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองครับเพราะว่ามันเป็นการทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจสังคมในเมืองเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารทุกอย่างมันจะขึ้นไปหมดเลยดังนั้นเรามาติดตามชมกันครับแต่ทาง
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ
NBA เนี่ยถ้าเกิดได้มา2ทีม 5,000 ล้านเหรียญเนี่ยหรือประมาณ 150,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับเงินเหล่านี้เนี่ยจะแบ่งในจำนวน 30 ทีมนะครับนักกีฬาเนี่ยยังไม่มีเอี่ยวในเงินส่วนนี้ 30 ทีมแบ่งกันไป
อือฮึ
5,000 ล้านเหรียญเนี่ยก็ตกทีมละ 166 ล้านเหรียญครับดังนั้นมันจะมาช่วยได้มากเลยครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ในสภาวะไวรัสโควิด -19 ระบาดเนี่ยนะครับแต่ในอนาคตครับพอสมมตินะครับว่าจาก
ค่ะ อือฮึ
30 ทีมเปลี่ยนมาเป็น 32 ทีมปุ๊บเนี่ยเงินส่วนแบ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์ค่าขายของต่างๆทุกอย่างเนี่ยจากที่แชร์กันอยู่
ค่ะ
30 ทีมเนี่ยในอนาคตก็เป็นแชร์ 32 ทีมเงินตรงนี้ก็คือจะกระจายออกไปครับเรามาติดตามชมกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเมืองไหนได้ทีม NBA เข้าไปครับน่าจะมีอีก2ทีมนี่ครับ2เมืองเรามารุ้นกันครับ
จริงค่ะ ถ้าในตอนนี้นะคะ เมืองไหนได้ไปเนี่ยค่ะโอ้โห ต้องดูแลไว้อย่างดีเลยค่ะ ห้ามให้หลุดมือไปเด็ดขาดเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของผู้เล่นบ้างค่ะ ทางทีม Boston Celtics เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศว่า Kemba Walker พร้อมที่จะเข้าร่วมซ้อมกับทีมแล้วนะคะ เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่เข่าซ้ายของเขาเนี่ยไม่หลงเหลือแล้วค่ะ ตามข่าวเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาหายมาเป็นเดือนแล้ว แต่อยู่ในกระบวนการสร้างความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อบริเวณเข่า อีกไม่นานเนี่ยก็กลับมาช่วยทีมได้แล้วค่ะ นี่ขนาดไม่มี Kemba Walker นะทีมยังแข็งแกร่งขนาดนี้ ถ้ากลับมาเนี่ยโอ้โห จะแข็งแกร่งขนาดไหนคะเนี่ย
ทีนี้เรามาพูดถึงสถานการณ์ของไครีเออร์วิงกันสักนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้โหเป็นกระแสเยอะมากมายเลยครับบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่อยากจะลงเล่นในเกมเมื่อวานวันนี้ก็ไม่เล่นด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะมันต้องมีเหตุผลมากพอครับเราต้องรอฟังจากปากไครีเออร์วิงคนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าบางทีสื่อเนี่ยกับไครีเออร์วิงเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีการสื่อสารกันที่ดีครับแล้วก็มาตีข่าวแบบนี้เนี่ยแหละนี่เป็นสิ่งที่ไครีเออร์วิงเนี่ยเขาก็เซ็งมาโดยตลอดครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับตัวไครีเออร์วิงเขาบอกว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัวครับคำว่าเหตุผลส่วนตัวเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่อยากจะมาบอกครับว่ามันคืออะไรบางสื่อเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าด้วยเหตุบ้านการเมืองของประเทศเขาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการจราจรที่รัฐสภาวอชิงตันดีซีเนี่ย
อือ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของไครีเออร์วิงก็เป็นได้เขาก็ไม่อยากจะเล่นครับเพราะว่ามันเซ็งคือเขาเป็นคนผิวสีพอเกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยคือเขาก็รู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกันในสังคมแบบนี้ฮะมันก็เลยเกิดขึ้นได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะตัวไครีเออร์วิงเองเนี่ยเขาต้องมีเหตุผลมากพอนะครับเพราะว่าเกมเมื่อวานเป็นเกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับ
ก็เป็นไปได้นะคะอืม ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีเหตุผลที่ดีพอเนี่ยจะต้องโดนปรับทันที 100,000 เหรียญนะครับสำหรับทีมบรุกลินเนตแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับที่ไครีเออร์วิงเขาพลาดไปนิดหนึ่งนั่นคือการสื่อสารกับทีมครับเพราะว่าทั้งสตีฟเนชเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบรรดาเพื่อนร่วมทีมก็ยังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงแต่การที่เป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยอยู่ดีจะมาบอกว่าเกมนี้ไม่เล่นนะไม่ได้ครับนี่คือไม่ใช่นักกีฬาอาชีพแล้วดังนั้นเนี่ยเราต้องมารออีกนิดนึงครับว่าเหตุผลของไครีเออร์วิงจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรรอรับฟังกันนิดนึงฮะ
อือฮึ อ่าฮะ ตูนอยากให้ทุกคนได้เห็นผู้เล่นที่ทำแต้มมากที่สุดของฤดูกาลในเวลานี้กันค่ะ อันดับ1 Stephen Curry 62 แต้มในเกมที่เจอกับ Portland Trail Blazers ค่ะ อันดับ2 Bradley Beal ค่ะ 60 แต้มในเกมที่เจอกับ Philadelphia 76ers อันดับ 3 เท่ากันหลายคนนะคะที่ 44 แต้มค่ะ ก็จะมีจามอแรนค่ะ เจมส์ฮาร์เดน ซีเจแมคคอลัมค่ะ และก็กอร์ดอนเฮเวิร์ดเรามาเข้าสู่เกมแรกของวันนี้เลยค่ะ การเจอกันของ 2 พี่น้องตระกูลบอลชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ออกไปเยือนนิวออร์ลีนเพลิแกนส์
สำหรับเกมวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับเป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับของ 2 พี่น้องตระกูลบอลซึ่งทั้ง
อือฮึ
2 คนเนี่ยถือว่าเป็น top 3 draft ในรอบ
ค่ะ
4 ปีที่ผ่านมาเลยครับลอนโซบอลพี่คนโตนี่คือ draft อันดับ 2ปี 2017 ในขณะที่ลาเมโลบอลน้องคนเล็กเนี่ยคือ
อ่าฮะ
draft อันดับ 3 ปีล่าสุดปี
อือฮึ
2020 ที่ผ่านมาครับแต่พอเปิดเกมมาวันนี้ครับชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยออกตัวได้แย่จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับการยิงวงนอกวงในวันนี้เขาทำได้ไม่ดีเลยครับจนโค้ชของทีมนะครับอย่างเจมส์โบเรโกเนี่ยครับต้องขอเวลานอกแบบรัวๆเลยครับเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยตามเป็น
ค่ะ
10 แต้มเลยนะครับบางช่วงใน quarter ที่2เนี่ยตามถึง 18 ยังโชคดีที่ในช่วงปลาย
ค่ะ
quarter ที่2เนี่ยทาง New Orleans Pelicans เนี่ยค่อนข้างพลาดมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยชาร์ลอตฮอร์เน็ตตามประมาณ 12 แต้มเท่านั้น แต่พอเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยครับไม่รู้ว่าในช่วงพักครึ่งเนี่ยโค้ชไปกระตุ้นอะไรมาหรือเปล่าครับโอ้โหพอเปิดครึ่งหลังมาปุ๊บเนี่ยฝูงแตนพิฆาตเนี่ยโจมตีนกกระทุงเป็นว่าเล่นเลยครับอัดวงนอกยิง
อ๋อ
3 คะแนนไม่ว่าจะเป็นเทอร์รี่โรเชียกอร์ดอนเฮเวิร์ดที่มีเกมที่ดีมากๆครับก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งกดแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองคือ 44 แต้มเนี่ยวันนี้ก็ยังคงทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการยิง 3 คะแนนเนี่ยกอร์ดอนเฮเวิร์ดทำได้ดีจริงๆครับและไม่ใช่แค่นั้นนะครับยังมีไดวันเต้แกรมครับที่วันนี้เนี่ยก็คือดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ยังมีลาเมโลบอลครับในช่วง quarter ที่3เนี่ยทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยยิง 3 คะแนนลงไปถึง 9 ลูกนะครับไล่บี้มาเหลือไม่กี่แต้มครับจนสุดท้ายเนี่ยในช่วงกลางๆ quarter ที่ 4 เท่านั้นเนี่ยแหละครับพวกเขาตีเสมอได้
อืม
และก็นำไปเรื่อยๆนำไปเรื่อยจนสุดท้ายเอาชนะไปได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆครับจนจากที่ตามมาอยู่ดีๆเนี่ยครับ18
ค่ะ
แต้มแล้วก็คิดว่าโอ้โหเกมวันนี้มันคงจืดแน่นอนไม่ใช่แบบนั้นครับวันนี้เนี่ยโหสู้กันสนุกจริงๆผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับกอร์ดอนเฮเวิร์ดครับ
อือฮึ
28 แต้ม 7 rebound 3 assist field goal 50% นะครับ 3 คะแนน 57.1 เลยครับ ถือว่าดีมากๆ ไมล์สบริดจิตครับ 20 แต้ม 4 rebound field goal 72.7%ครับ วันนี้ยัดห่วงเป็นว่าเล่นเลยครับไมล์สบริดจิตในเกมวันนี้เนี่ยนะครับลาเมโลบอลเนี่ยขาดแค่ assist เดียวเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถทำ triple double ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยนะครับในช่วงท้ายเนี่ยเหมือนตัวเขาก็รู้ครับว่าขาดอีกแค่
อืม ค่ะ
assist เดียวเนี่ยเขาก็ได้ triple double ครั้งนี้เนี่ยเขาก็เลยเหมือนจ่ายเพื่อนทั้งที่ตัวเองเนี่ยจำเป็นต้องยิงนะครับในจังหวะนั้นมันใกล้จะหมด shot clock แล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่เชื่อว่าหลังเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชหรือว่าพี่ๆในทีมเนี่ยจะต้องสอนเลยบอกว่าเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
จะมาสนใจสถิติตัวของตัวเองไม่ได้
อืม
ต้องทำทุกอย่างเพื่อทีมให้ชนะเท่านั้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ครับในขณะที่กอร์ดอนเฮเวิร์ดครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยโอ้โหเกมการเล่นของเขาเนี่ยทุกอย่างเลยนะมันจะเป็นการยิงการข้ามทุกอย่างดูมั่นใจดูมีโอกาสมากขึ้น
อือฮึ นั่นสิคะ
นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้รับครับตอนที่อยู่กับบอสตันเซลติกส์ไม่ใช่ว่าทีมเนี่ยไม่ได้สนใจนะครับคือตัวเขาเนี่ยหนึ่งคือบาดเจ็บ2คือ option บทบาทในทีมของเขาเนี่ยบางครั้งนี่คือตัวที่ 4 3 ตัวแรกคือเจสันเททัมเจเรนบราวน์แล้วก็เคมบ้าวอลเกอร์เขาคือ option 4 บางทีเนี่ยโอกาสที่จะยิงแบบนี้เยอะๆในเกมเนี่ยเกิน 15-20 ครั้งเนี่ยแทบไม่มีเลย นี่คือสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้วก็ย้ายมาอยู่ครับแต่ถ้าเกิดเล่นแบบนี้เนี่ยการจ่ายเงิน 120 ล้านเหรียญของไมเคิลจอร์แดนเนี่ยอาจจะโดนสื่อแบบเปลี่ยนจากคำวิจารณ์แย่ๆกลายเป็นดีก็ได้นะครับเพราะตอนแรกเนี่ยโอ้โหคิดว่ากอร์ดอนเฮเวิร์ดแย่แน่ๆเลยแต่ไปๆมาๆนี่โอ้โหผลงานดีวันดีคืนจริงๆ
ชื่นชมก็ได้นะคะค่ะ
เรามาติดตามชมกันครับสำหรับเกมหน้าเนี่ยพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Atlanta Hawks ครับพรุ่งนี้ 7 โมงเลยนะครับเป็นการเล่นแบบ 2 วันติดครับเหนื่อยหน่อยฮะ
ค่ะ ในฝั่งของ New Orleans Pelicans เกมวันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบในการเล่นเกมรับของเกมสวนกลับค่ะ เพราะว่าทีมของพวกเราเนี่ยเสียแต้มในการสวนกลับค่อนข้างมากในฤดูกาลนี้ และ Charlotte Hornets เนี่ยถือว่าเป็นทีมอันดับ 2 ของลีกที่มีการเล่น fast break ต่างๆ เปิดเกมมาวันนี้ค่ะ พวกเขาก็ทำได้ดีโดยเฉพาะไซออนค่ะ ที่วันนี้อัดวงในเป็นว่าเล่นไม่ว่าจะเป็นการยัดห่วงการเข้าไปวาง
อืม
หรือว่าการโพสต์วงใน วงในของเขาเนี่ยแน่นจริงๆแต่ปัญหาวันนี้ค่ะคือแบรนดอนอินแกรมที่
แน่นมาก
field goal เนี่ยไม่ค่อยดีเลย ยังดีนะคะเนี่ยที่ได้ตัวสำรองอย่างจอชฮาร์ตแล้วก็เจเจเรดดิกที่เข้ามาช่วยยิง3ค่ะตัวแม่นเนี่ยยังไงก็แม่นนะคะมิเน่เพียงแต่ต้องขอเวลาในการปรับมือสักนิดนึงหันไปดูในส่วนของคนพี่ของตระกูลบอลอย่างลอนโซบอลวันนี้ไม่รู้ว่าเกรงใจอะไรน้องชายหรือเปล่านะคะ
อืม ใช่ครับ อืม
ยิง 3 คะแนนใน 7 ลูกเข้าแค่ลูกเดียวเท่านั้น การทำแต้มวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเลยค่ะ ได้แค่ 5 แต้ม rebound กับ assist เนี่ยก็ไม่มา เช่นเดียวกับเอริกเบลโซคู่ backcourt ของเขา ในเมื่อคู่ backcourt ของทีมเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ จากที่นำมาในช่วงแรกนะคะกว่า 18 แต้มค่ะ ก็หายไป turnover ก็เยอะกว่า จากนั้นก็โดนไล่ตามขึ้นมาเรื่อยๆทำให้แพ้ไปอย่างน่าผิดหวัง นี่เป็นการแพ้เกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วค่ะ และผลงานของทีมในวันนี้ไซออนวิลสัน 26 แต้ม 8 rebound 3 assist field goal 54.5%จอชฮาร์ต 19 แต้ม 8 rebound field goal 75%วันนี้นี่ช่วยทีมได้เยอะมาก ๆ จบเกมชาร์ลอตฮอร์เน็ตส์บุกมาชนะถึงบ้านนิวออร์ลีนเพลิแกนส์118-110 สำหรับศึกของคู่พี่น้องตระกูลบอลค่ะ วันนี้ก็เป็นชัยชนะของน้องชายลาเมโลบอลไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปแก้มืออีกทีเกมหน้าค่ะ
น่า
และตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าแอดมินเอสังเกตเหมือนตูนไหมคะว่าเวลาในการลงสนามของไซออนเนี่ยมากขึ้นก็จริงนะคะ
อะไรครับ อืม
พวกเราเนี่ยก็เฝ้ารอค่ะ ที่จะเห็นการยัดห่วงแบบหนักหน่วงของเขา ยัดแบบเรียกว่าห่วงแตกค่ะแต่ตูนรู้สึกว่าความหนักหน่วงเหล่านั้น
อืม
พลังในการยัดห่วงเนี่ยหายไป เหมือนดูเบาลงค่ะ
อืม
เหมือนแบบอยู่ในโหมด save พลังอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
เออจริงครับคิดคล้ายๆกันเลยครับดูเหมือนยังกักๆอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเรามารอชมกันต่อครับ
สำหรับ New Orleans Pelicans เนี่ยสรุปว่าในบ้าน 4 เกมเนี่ยชนะไปแค่ 1 เกมแพ้ 3 เกมถือว่าไม่ค่อยดีนะคะ และเกมหน้าค่ะ พวกเขาจะต้องเดินทางไปเยือนกับ Dallas Mavericks วันอังคาร 8 โมงครึ่งโหเจอของแข็งอีกแล้วค่ะ
เหนื่อยครับ
เราไปต่อกันที่ Milwaukee Bucks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Utah Jazz
สำหรับ Milwaukee Bucks นะครับก่อนทำการแข่งขันในวันนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในบ้านแถมการชนะในบ้านแต่ละเกมเนี่ยดูแล้วมีค่าเฉลี่ยเนี่ยกว่าถึง 23.5 แต้มต่อเกมพูดง่ายๆคือดาหน้าถล่มเขาว่าเป็นว่าเล่นเนี่ยแหละครับแต่เกมวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นครับโอ้โหวันนี้เจอของแข็งจริงยูทาห์แจ๊สเนี่ยเตรียมการบ้านมาดีจริงๆครับ
ค่ะ
Milwaukee Bucks เนี่ยแม้ว่ายานิสอันเทโตคุมโปในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทะลวงห่วงการยัดห่วงแต่ละครั้งในการยิง3คะแนนเนี่ยเขาก็พยายามทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่าจะกดถึง25 แต้มในครึ่งแรกเนี่ยทีมของพวกเขาก็ยังตามถึง2หลักนะครับและไม่ใช่แค่ยานิสคนเดียวที่เล่นดีนะครับอย่างคริสมิดเดิลตันนี่ก็ดีจรูฮอลิเดย์นี่ก็มานะครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่3เนี่ยคริสมิดเดิลตันเนี่ยเหมือนมาโชว์เลยครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงการสร้างจังหวะยิงระยะกลางของตัวเองก็ดีครับคริสมิดเดิลตันเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยผลงานของเขาดีจริงๆนะครับพอมีจรูฮอลิเดย์เข้ามาเสริมปุ๊บเนี่ยงานของคริสมิดเดิลตันดูเบาลงดูเล่นและผ่อนคลายมากขึ้นแต่ปัญหาของเกมในวันนี้คือการยิง3คะแนนของยูทาห์แจ๊สเนี่ยดีแบบไม่น่าเชื่อจริงๆครับทีมของพวกเขาเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์เลยนะครับในการยิง3คะแนนลงของทีมครับโอ้โหวันนี้กดเป็นว่าเล่นเลยและที่สำคัญผู้เล่นตัวสำรองของทีม
ค่ะ
Milwaukee Bucks วันนี้ไม่ได้เรื่องเลยครับผลงานเน่าจริงๆทั้งทีมเนี่ยทำรวมกันได้แค่12แต้มในขณะที่ทัพสำรองของยูทาห์แจ๊สเนี่ยกดไปถึง 15 ห่างกันร่วม 3 เท่าอ่ะแล้วมันจะไปสู้กันได้ยังไงครับพยายามยังไงก็ตามไม่ทันครับพอจะไล่จี้เข้าไปโดนยิง
ค่ะ
3 คะแนนพอจะไล่จี้เข้าไปโดนอีกแล้วครับวันนี้ก็เลยท้อไปผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับยานิส
อืม
อันเทโตคุมโปครับ35 แต้ม 8 rebound 4 assist field goal 56% ครับ3คะแนนยิง 5 เข้า 2 นะครับ 40% ครับทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะยังมี air ball อยู่บ้างก็ตามคริสมิดเดิลตันครับ31 แต้ม 10 rebound เป็น double double นะครับ field goal 57.9% นี่ถือว่าดีจริงๆในเกมวันนี้เนี่ยในช่วง quarter ที่3เนี่ยแฟนๆยานิสเนี่ยเสียววาบเลยนะครับเพราะว่าจังหวะที่เขาโดนรูดี้โกแบร์เนี่ยหลอกเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะขึ้นไปบล็อกโหลอยเต็มกำลังเลยปรากฏว่ารูดี้โกแบร์ไม่ได้ขึ้นมาครับเขาก็เลยเสียหลักจังหวะที่ร่วงลงไปฟาดพื้นเนี่ยโอ้โหมันแรงจริงๆครับเจ้าตัวเนี่ยรวดร้าวเลยซีกซ้ายของร่างกายเนี่ยหมุนตัวออกไปนอนดิ้นเลยเนี่ยนะฮะแต่พอเขาลุกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เข้าไปในบริเวณอุโมงค์นักกีฬาเนี่ยเขาก็มีการทดสอบร่างกายต่างๆนะแล้วเจ้าตัวก็กลับมาเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่เล่นบาสอยู่เนี่ยแล้วเคยล้มลักษณะนี้เนี่ยแม้ว่าสภาพร่างกายมันยังคงเล่นได้เนี่ยแต่หลังเกมวันรุ่งขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆก็เคยรู้สึกเหมือนกันครับคือมันจะปวดรวดร้าวไปทั้งตัวเลยจริงๆเราต้องชื่นชมจิตใจของยานิสจริงนะครับที่ว่าเขาก็กลับลงมาเล่นแล้วก็ยังมีผลงานที่ดีต่อเนื่องโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องดูสภาพร่างกายของยานิสอีกทีหนึ่งว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะไหวเปล่าเพราะว่าเกมวันพรุ่งนี้เป็นเกมการแข่งขันแบบ2วันติดนะครับพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคลิฟแลนด์คาวเรียครับพรุ่งนี้นะฮะ8โมงและการพ่ายแพ้วันนี้ของ
อืม อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
Milwaukee Bucks เนี่ยทำให้
อือฮึ
Philadelphia 76ers เนี่ยเหลือเป็นทีมเดียวครับทีมสุดท้ายในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับที่พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยในบ้าน 5-0 แล้วครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ Sixers
แข็งแกร่งจริงๆค่ะ ในฝั่งของยูทาห์แจ๊สหลังจากที่แพ้ทั้งนิกส์แล้วก็เนสมา 2 เกมติดค่ะเกมวันนี้เขามาอย่างรัดกุมแล้วก็มุ่งมั่น แม้ว่าวันนี้เขาจะไม่มีตัวสำรองหลักอย่างโจอิงเกิลเนื่องจากมีอาการตึงๆบริเวณเอ็นร้อยหวายก็ตาม เปิดเกมมาด้วยความรัดกุมค่ะ โดยแกนหลักของทีมในอย่างโดนวานมิเชลที่วันนี้มีผลงานที่ร้อนแรงมากไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มระยะกลาง
มาก
การยิง 3 คะแนนหรือการข้ามเข้าไปทำแต้มค่ะ วันนี้ร้อนแรงต่อเนื่องทั้งเกมไม่ยอมแพ้จริง ๆ และก็ไม่ใช่แค่โดนวานมิเชลที่ร้อนแรงนะคะ คนอื่นของทีมค่ะ อย่างโบยานบอกดานโวิช รอยส์โอนิล ไมค์คอลลี่ จอร์แดนคลาร์กสันค่ะ วันนี้ยิง 3 คะแนนเนี่ยเหมือนเก็บกดมาไม่ได้ยิงมา 2 เกม กด 3 คะแนนไปกว่า 25 ลูก ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมยูทาห์แจ๊สแม้ว่ายานิสและก็คริสมิดเดิลตันจะพยายามแค่ไหนก็ตามก็ไม่ทันจริงๆเพราะว่าวันนี้ค่ะปืนยาว
ไม่ทันครับ
3 คะแนนของทีมเนี่ยโหลดกระสุนมาเต็มที่พร้อมยิง ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้โดโนแวนมิเชล 32 แต้ม 5 rebound 7 assist field goal 50% จอร์แดนคลาร์กสัน 26 แต้ม 6 rebound field goal 50%จบเกมยูทาห์แจ๊สบุกมาเอาชนะมิลวอกกี้บัคส์ไปได้ 131-118 เกมวันนี้ของยูทาห์แจ๊สเนี่ยถือว่าเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่มีผู้เล่นในทีมเนี่ยสามารถยิง 3 คะแนนอย่างน้อย 4 ลูกลงถึง 5 คนค่ะ โอ้โห และการพลาดการลงสนามของโจอิงเคิลในครั้งนี้ค่ะทำให้สถิติในการลงสนามติดต่อกันของเขาเนี่ยหยุดลงที่ 184 เกม ถือว่ามากที่สุดสำหรับผู้เล่นที่ยังคงเล่นอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ครับ
ครั้งสุดท้ายที่เขาพลาดการลงสนามเนี่ยก็คือเดือนธันวาคมปี 2015 โอ้โหนานมาก
โอ้โหนานมาก
ๆ เลยอ่ะ เราไปต่อที่คู่มันในคู่ในวันนี้นั่นก็คือ
ครับ
LA Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Chicago Bulls
ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับชิคาโกบูลส์ไม่มีตัวหลัก 2 คนครับ อย่างลารีมัคคเนนครับ แล้วก็โตมัสโตรันสกี้ครับ เนื่องจากทั้ง 2 คนเนี่ยเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลของ
ค่ะ
NBA นะครับ และพอเวลาการแข่งขันเนี่ยผ่านไปแค่ 6 นาทีเท่านั้นครับออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยก็ต้องออกจากการแข่งขันเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการเจ็บหลังครับเล่นต่อไปไม่ได้ แต่เกมวันนี้พวกเขาต่อสู้ได้อย่างดีเลยครับนำโดยแซค ลาวีนครับตัวหลักของทีมจริงครับในการทำแต้ม
ค่ะ
วันนี้ทำทุกอย่างจริงครับว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการลุยเข้าไปทำแต้มการข้ามเข้าไปวางเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆครับโดยเฉพาะในช่วง
อืม
quarter แรกเนี่ยโอ้โหร้อนแรงจริงยิง field goal ไม่พลาดเลยครับเลยทำให้ทีมเนี่ยออกนำไปก่อน อีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมนั่นคือเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ครับวันนี้ต่อสู้วงในเนี่ยโอ้โหปะทะทั้งมอนเทรสแฮโรมาร์กาซอลเนี่ยวันนี้สู้ได้อย่างดีไม่มีกลัวเลยครับแล้วก็ทำแต้มช่วยกับแซคลาวินสนุกมากๆที่น่าเสียดายอยู่นิดเดียวเองครับนั่นคือโคบี้ไวท์ครับวันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรปกติแล้วโคบี้ไวท์เนี่ยโอ้โหยิง3คะแนนเอายิง3คะแนนเอาวันนี้เนี่ยหลุดไปนิดนึงแต่วงนอกไม่ทำงานไม่เป็นไรครับวันนี้พวกเขาโจมตีวงในได้ดีมากๆอาศัยในจังหวะที่ทีมเลเกอร์สเนี่ยไม่มีแอนโทนีเดวิสครับโค้ชบิลลี่โดโนแวนเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ต้องเจาะในมากๆและพวกเขาก็ทำได้ดีจริงๆนะครับวันนี้โจมตีวงในเนี่ยเหนือกว่า
อือฮึ อืม อะฮะ อือฮึ ค่ะ
LA Lakers ถึง 20 แต้ม 62-42 ทำได้ดีจริงๆครับเกมเนี่ยสนุกสูสีบี้กันจนมาถึงช่วงสุดท้ายของเกมจริงครับแล้วก็เป็นแซค ลาวีนเนี่ยที่พลาดไปนิดเดียวเองช่วง 4 วินาทีสุดท้ายเนี่ย
หวาดเสียวมากๆเลยค่ะ
ถ้าลงไปนี่มีโอกาสชนะเลยนะครับและผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับแซค
ใช่ค่ะ
ลาวีนครับวันนี้ 38 แต้ม 5 rebound 6 assist field goal 63.6% ครับ 3 คะแนนยิง 7 เข้า 4 โอ้โห 57.1% ครับเสียดายแทนจริงๆครับลูกสุดท้ายเนี่ยเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ครับวันนี้ 23 แต้ม 7 rebound field goal 60%นะครับในเกมวันนี้เนี่ยนะครับแพทริกวิลเลียมครับ rookie draft อันดับ 4 ของทีมเนี่ยแม้ว่าเขาจะทำแต้มไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย field goal เนี่ยภาพรวม field goal ไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามเกมเนี่ยโอ้โหจะเห็นเลยว่าความต่อสู้ในการเล่นเกมรับการปะทะกับเลบรอนเจมส์การช่วย rebound การป้องกันใต้แป้นเนี่ยวันนี้เขาทำได้ดีจริงๆนะไม่น่าเชื่อเลยว่า
อืม
rookie จะทำได้ดีขนาดนี้ผ่านมา 10 เกมแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่ติดตามชิคาโกบูลส์มาโดยตลอดเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาได้ของดีจริงๆ
ค่ะ
rookie คนนี้เนี่ยมีอนาคตแน่นอนครับในขณะที่แซค ลาวีนครับพูดถึงจังหวะที่เขายิงพลาดครับเขาบอกว่าต่อให้เขาพลาดอีกเป็น100
อืม
ครั้งเนี่ยเขาก็ยังมีความมั่นใจเขาไม่เคยกลัวเลยถ้าเกิดต้องยิงลูกตัดสินเนี่ยเขาทำได้เขามั่นใจว่าเขาทำได้ครับแต่ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดยังพลาดอีกเป็น100 ครั้งเนี่ยโค้ชก็คงไม่ให้เขายิงแล้วมั้งครับแต่วันนี้น่าเสียดายจริงๆครับพลาดไปนิดเดียวจริงๆถ้าเกิดยิงลงเนี่ยโอ้โหสนุกเลยครับแฟนแอนเป็นตัวนี้คงแบบโอ้เครียดเลยฮะเกมหน้าของพวกเขานี่ยังคงอยู่
ค่ะ เครียดเลยค่ะ
LA นะครับตี 4เช้าวันจันทร์ครับรอเจอกับ LA Clippers ครับ
ในฝั่งของ LA Lakers ในเกมนี้นอกจากจะไม่มี KCP แล้วก็ยังไม่มี Anthony Davis นะคะ เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อลำตัวด้านขวา พลาดการลงสนามเป็นเกมที่ 2 ในฤดูกาลนี้ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้พวกเขาใช้ตัวคาคูสมาเนี่ยมาเป็นตัวจริงแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอ
ครับ
เกมนี้เลยปรับเอาตัวเวสลีย์แมทธิวขึ้นมาเป็นคู่การ์ดกับเดนิสชรูเดอร์พอไม่มีแอนโทนีเดวิสเนี่ยค่ะก็เป็นงานเหนื่อยของเลบรอนเจมส์ที่เจอความร้อนแรงของแซค
อืม ใช่ครับ
ลาวีนในช่วง quarter แรกนะคะ ช่วง quarter แรกเนี่ยค่ะ LA Lakers เนี่ยก็ตามชิคาโกบูลส์อยู่
อืม
หลังจากนั้นเลบรอนเจมส์เนี่ยก็เริ่มเดินเครื่องถึงแม้ว่าวันนี้ค่ะการยิง3คะแนนจะไม่มายิง3คะแนนไม่ลงสักลูก
อืม
แต่การเข้าไปทะลวงห่วงยังคงร้ายกาจนะคะ
จริงครับ
ลุยเข้าไปแล้วก็spin วางบอลค่ะ ชนเพื่อหาพื้นที่ในการทำแต้มค่ะ ร่างกายของเขาเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งไม่มีความถดถอยเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
และพวกเขาก็ได้การทำแต้มเสริมจากมอนเทรสแฮโรค่ะ การทะลวงห่วงที่ทรงพลังการ
อืม
rebound ช่วยเลบรอนเจมส์ได้เยอะเลยทีเดียว รวมไปถึงเวสลีย์แมทธิวค่ะ ที่วันนี้ก็ลงมาช่วยในการยิง 3 คะแนนนะคะ ทาเลนฮอร์ตันทักเกอร์ค่ะ ก็ได้รับความไว้วางใจได้เวลาในการลงสนามมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
และก็ช่วยงานได้ดีเช่นเดียวกับอเล็กซ์คารูโซแต่วันนี้ค่ะปัญหาเนี่ยก็คือคาคูสมานะคะ ที่ณจุดเนี้ยเหมือนเขายังไม่รู้บทบาทของตัวเองค่ะ ว่าเขาควรจะต้องทำอย่างไรนะคะ
จริง
วันไหนที่มาเนี่ยก็มาดีมากเลยนะคะ วันไหนไม่มาเนี่ยก็ไม่มาเลยจริงๆ ความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นสิ่งที่คูสมาจะต้องปรับปรุงโดยด่วนค่ะ แล้วเกมวันนี้โชคดีนะคะเนี่ยที่แซค ลาวีนพลาดในช่วงท้ายเกม
อืม
ทำให้ LA Lakers เนี่ยสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะต้องแพ้ 2 เกมติดเลยนะคะ ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้เลบรอนเจมส์ 28 แต้ม 7 rebound 7 assist field goal 52.4% 3 คะแนน 5 ลูกพลาดหมดเลยค่ะ มอนเทรสแฮโรล17 แต้ม 14 rebound field goal 53.8%จบเกม LA Lakers เอาชนะชิคาโกบูลส์ไปได้แบบเฉียดฉิว 117-115
ในส่วนของคายคูสมานะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับว่าตัวเขานี่เหมือนไม่รู้หน้าที่ไม่รู้บทบาทของตัวเองนี่เรื่องจริงเลยนะครับเพราะว่าตามข่าวเนี่ยตัวเขาเองก็คิดแบบนั้น
ค่ะ อืม
และพอตัวเขาคิดแบบนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับโค้ชแฟรงค์โวเกิลนี่เรียกเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวเลยต้องมาปรับทัศนคติปรับความเข้าใจกันใหม่เลยว่าบทบาทหน้าที่ความต้องการที่เขาต้องการจากคายคูสมามันคืออะไรเล่นแบบไหนจะดีอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของคายคูสมาคือความมั่นใจ
อืม ค่ะ
เหมือนเขาบางวันเขาไม่มีความมั่นใจกล้าไม่กล้าเล่นไม่กล้ายิงยังไงบอกไม่ถูกจริงเพื่อนร่วม
อืม
draft class เนี่ยบางคนเนี่ยไปไกลแล้วนะครับโอ้โหตอนแรกๆเนี่ยคายคูสมานี่ถือว่ามาดีมากๆแม้กระทั่งลอนโซบอลนี่ยังเทียบไม่ได้เลยตอนแรกๆนี่คือคายคูสมานี่รัศมีนี่บดบังหมดเลยฮะแต่ตอนนี้ไปๆมาๆชักแกว่งไม่ค่อยสม่ำเสมอนี่คือสิ่งที่ตัวเขาเนี่ยต้องปรับปรุงนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นตัวหลักของทีมอีกคนนึงเลยนะฮะถ้าเกิดคายคูสมามาแรงปุ๊บเนี่ยโอ้โห
จริงค่ะ อือฮึ ค่ะ
LA Lakers เล่นสบายเลยแต่ช่วงนี้นี่ถือว่าผลงานยังไม่ค่อยนิ่งฮะต้องรอดูกันต่อไปฮะ
จริงค่ะ หลังจากจบเกมค่ะเลบรอนเจมส์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะว่าขณะนี้ค่ะที่ทีมเขาเนี่ยลงทำการแข่งขันไปทั้งสิ้น 10 เกมแล้วเนี่ยเขาคิดว่าทีมของเขาเนี่ยอยู่ในเกรด B ถึง B บวกและก็คิดว่ายังมีพื้นที่ให้กับพวกเขาในการพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆ และตอนนี้ค่ะก็ขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ในฝั่งตะวันตก ชนะ 7 เกมแพ้ 3 เกม และเกมหน้าค่ะจะต้องเดินทางไปเยือน Houston Rockets วันจันทร์7โมงเช้าห้ามพลาดค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่คู่สุดมันของวันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Golden State Warriors เจอกับ LA Clippers เป็นเกมที่ 2 ค่ะ
สำหรับเกมวันนี้เนี่ยครับใครที่ไม่ได้ชมเกมของ Golden State Warrior เนี่ยไปเปิดหาดูย้อนหลังเลยนะครับในช่วงครึ่งหลังก็พอนะฮะ
โอ้โห
ขอเน้นว่าแค่ครึ่งหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเกมวันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนของคำว่าหนังคนละม้วนจริงๆ
อ๋อ
ช่วงครึ่งแรกเนี่ยอย่าไปดูเลยนะครับเพราะว่า Golden State Warrior นี่เละเทะจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการยิง
อืม
3 คะแนน
อืม
หรือจะเป็นการข้ามทำแต้มต่างๆเนี่ยจะมีแค่แต่ Stephen Curry คนเดียวครับพอ Stephen Curry ทำแต้มไม่ได้ปุ๊บเนี่ยโหทีมสเปะสปะเลยครับบางช่วงเนี่ยโดนตามห่างถึง 22 คะแนน จบ quarter 3เนี่ยในช่วงปลาย quarter 3ยังตามอยู่ร่วม 20 คะแนนครับแต่พอเข้าสู่ช่วงท้าย
ค่ะ
quarter 3ครับช่วง 3 นาทีสุดท้ายของ
อ่า
quarter 3เนี่ยครับโอ้โหทุกอย่างของ Warrior นี่มันเปลี่ยนไปจริงๆครับนำโดย Stephen Curry เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามลากเข้าไปทำแต้มต่างๆเนี่ยจะหมุนจะควงอะไรของแกเดี๋ยวก็ยิงทำแต้มได้
อ่าฮะ นั่นน่ะสิคะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับการยิง 3 คะแนนของเขาแต่ละลูกนี่มันยากจริงๆครับแต่ลูกพอยิงลงโอ้โหโอ้โหแบบนี้จริงๆไม่น่าเชื่อจริงๆครับเรียกว่าสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับแฟนบาสจริงๆครับโดยเฉพาะคนที่ชอบการยิง
มาก เออ
3 คะแนนของเขาเนี่ยมันมีความสุขจริงๆ และไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ โอ้โห มากันเป็นชุดเลยแบรดวอนเมเกอร์นี่ก็มา น้องเขยก็เอาด้วย เคนเบสมอร์ก็เอาเขาด้วยครับ โอ้โห วันนี้เนี่ยสนุกจริงๆ
ทุกคนดูเล่นแล้วแบบมีพลังมากๆนะคะ
ใช่ครับ จะเหลือก็แต่เคลลี่อูเบรครับ ยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ โอ้โห วันนี้ยิง 3 คะแนนก็ไม่ลงอีกแล้วครับ แต่ก็สนุกมากๆนะครับ พอเข้าสู่ quarter ที่4เท่านั้นครับแป๊บเดียวเองเนี่ย
อ่าฮะ
กลับขึ้นมานำได้เฉยเลย จากตอนแรกเนี่ยที่นำอยู่แวบเดียวช่วง quarter แรกครับ3-2 หลังจากนั้นนี่ตามทั้งเกม จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงต้น quarter ที่4เนี่ย โอ้โหนำคราวนี้นำไปเรื่อยๆเลยนำไปเรื่อยๆ ทุกคนนี่มากันหมดเลยอย่างที่บอกเนี่ยครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เนี่ยต้องชื่นชมแอนดรูวิกกินส์ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห วันนี้นี่ช่วยได้เยอะโดยเฉพาะ2 play ที่เขาเก็บใต้แป้นจังหวะที่เคอรี่พลาดเนี่ย
อือฮะ
แล้วก็ตีแป้นลงไปและอีกลูกหนึ่งยิง 3 คะแนนใส่พอจอร์จเนี่ยแหละครับ โอ้โห ลูกนี้นี่แบบ
บอกตรงๆค่ะมิเน่ว่าสงสารพอจอจริงๆอะอยู่เป็นไฮไลท์ไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ย
โอ้สงสารพอจอร์จนะ โอ้ วันนี้นี่โดนทั้งเคอรี่โดนทั้งแอนดรูวิกกินครับพอจอร์จจบเกมเนี่ยครับ
ค่ะ
Golden State Warriors ก็เอาชนะไปอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆครับ
ค่ะ
เวลาที่ Golden State Warriors ชนะเนี่ย โดยที่ Stephen Curry เนี่ยเขามีฟอร์มที่ร้อนแรงแบบนี้นะ มันเหมือนกับแบบมันมีพลังอะไรพิเศษจริงๆนะ
เออ มันมีความสุขนะ
มันสร้างให้แฟนๆบาสทั้งโลกมีความสุขจริงครับไม่น่าเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงครับ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ Stephen Curry ครับ 38 แต้ม 11 แอสซิสต์ครับ เป็น double double นะครับ 3 คะแนนในวันนี้จัดไป 9 ลูกครับ โอ้ โห ไม่น่าเชื่อ
Oh my god
64.3% ครับแอนดรูวิกกินส์ครับ 16 แต้ม 6 rebound field goal 50%ครับ นี่มาทีเด็ดจริงๆ ช่วงท้ายเนี่ย เชื่อว่าแฟนๆ ที่ติดตาม Golden State Warrior เนี่ยโดยเฉพาะแฟนๆ
อืม
ของ Stephen Curry เนี่ยสิ่งที่ชื่นชอบอีกอย่างนึงนั่นคือความรู้สึกที่
ค่ะ
Stephen Curry เนี่ยเขามีกับเกมครับ
อือฮะ
เหมือนจะเป็นจังหวะที่เขายิงลงสะใจหรือว่าร่วมดีใจกับเพื่อนร่วมทีมต่างๆ
ใช่ค่ะ
คือเคอรี่นี่ไม่มีกั๊กเลยจริงๆ มีความสุขร่วมกับสนุกอยู่กับเกมจริงๆครับไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนาม อย่างวันนี้เนี่ยตัวอย่างอยู่นอกสนามเนี่ยโหมีดีใจถ้า
นี
ถ้ามือสั่นอย่างเงี้ย
่
อันนี้คือ Curry Brand ใช่ไหมครับโอ้โหวันนี้ดีดน่าดูเลยสนุกมากๆ แล้ววันนี้ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยครับ Warrior นี่อัด Clipper เป็นชุดจริงๆครับ 64-40 โอ้โห เรียกว่าหนังคนละม้วนจริงๆนะฮะ และหลังจบเกมถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยแพทริกเบเวอรี่จอมเกรียนเนี่ยนะครับเขาเดินมาทักทายชื่นชมแล้วก็กอดแบบว่าเหมือนกับยกย่องอ่ะยกย่องสเตฟเฟนเคอรีกับผลงานต่างๆที่เขามีนี่คือสิ่งที่แบบว่านับวันนับปีที่มันผ่านไปเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะเขาก็ต่างชื่นชมยกย่องซึ่งกันและกันอย่างเคอรี่เขาก็ยกย่องแพทริกเบเวอรี่ในการเล่นเกมรับการตั้งใจทุ่มเทต่างๆเนี่ยเช่นเดียวกับแพทริกเบเวอรี่ที่ชื่นชมเคอรี่ครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการเลี้ยงการข้ามต่างๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่แบบแต่ละคนยอมรับซึ่งกันและกันครับถือว่าเป็นภาพที่ดีมากๆและเกมหน้าครับพวกเขาจะเจอกับ Raptors ครับเช้าวันจันทร์ 8:30 สนุกแน่นอนครับเจอกับทีมระดับ Clipper เอาชนะมาได้เนี่ยโหประทับใจจริงๆเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเจอกับ Raptors จะเป็นยังไง
ในฝั่งของ LA Clippers ค่ะในเกมวันนี้ก็กะว่าจะมาถล่ม Golden State Warriors เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน โดยเฉพาะตัวหลักของทีมอย่างพอลจอร์จค่ะ การเล่นของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมแล้วนะคะ การยิงของเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะลูกยิง 3 คะแนนมุมข้าง ไม่กระแทกแป้นแล้วค่ะ ตอนนี้ยิงลงสวบๆๆนะคะ เดินหน้าอัด Golden State Warriors เป็นว่าเล่น ร่วมกับตัวหลักอีกคนนึงอย่างคาวายเลเนอร์ดค่ะ ขวัญใจของแอดมินเอก็มีเกมที่ดีถึงแม้ว่า field goal เนี่ยจะไม่ร้อนแรงเซอร์ชิบาก้า นิโคลัสบาทูมค่ะ ก็มีเกมที่ดีช่วยทีมได้อย่างดี ทุกอย่างเนี่ยมาดีหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรก แต่แล้วเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆค่ะโมเมนตัมเหมือนพังลงในช่วงท้าย quarter ที่ 3 เล่นเกมรับใส่ Golden State Warriors อย่างไรเนี่ยก็เอาไม่อยู่ค่ะ โดนยิงแล้วโดนยิงอีก โดนยิงจนเมาหมัดไม่เลิกจนยัน quarter ที่ 4 เลยค่ะ สุดท้ายก็หนีความพ่ายแพ้ไม่พ้นถึงแม้ว่าบางช่วงในเกมเนี่ยจะนำอยู่ถึง 22 คะแนนนะคะ ก็แพ้ไปในที่สุดค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ พอจอช 25 แต้ม 4 rebound 7 assist field goal 69.2%ดีต่อเนื่องมาก ๆ นะคะคาวายเลเนอร์ด 24 แต้ม 3 rebound 4 assist field goal 41.2%จบเกม Golden State Warriors พลิกมาเอาชนะ LA Clippers ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ 115-105
การพ่ายแพ้วันนี้ของ LA Clippers เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเป็นฝันร้ายอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยนำอยู่
ค่ะ
3-1 แล้วก็แพ้ Denver Nuggets เนี่ยนะครับแบบนี้เลยฮะนำอยู่ดีๆ 10 20 แต้มเนี่ยสุดท้ายก็แพ้อยู่ดี และการพ่ายแพ้วันนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นทีมใจละลายครับเรียกว่าทีมใจละลายแล้วกันเพราะ
คิดได้ยังไงอะเจละลาย
ว่าถือว่าเป็นทีมที่แบบว่าใจละลายอันดับหนึ่งของลีกตอนนี้นะครับนับตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติหรือว่าเพลย์ออฟหลังจากที่มีการนำอย่างน้อยในเกมเนี่ย 15 แต้มขึ้นไปเนี่ยนะครับเขาแพ้มากถึง
เออ ค่ะ อ่าฮะ
8 ครั้งอันดับ1เลยครับตอนนี้อันดับ 2 คือ Houston Rockets 7 ครั้งโอ้โหทีมใจละลายครับ
ค่ะ แต่มันจริงๆนะคะ 2 เกมสุดท้ายเนี่ยค่ะ ทั้ง LA Lakers แล้วก็ LA Clippers นะคะแล้วก็เล่นพร้อมกันด้วยดูพร้อมกัน 2 หน้าจอเลยนะคะ แยกส่วนประสาทไม่ถูกจริงๆค่ะ ไม่รู้จะดูมุมไหนดี
ยังดีนะครับเนี่ยที่เกมวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ฤดูกาลปกติที่เพิ่งเริ่ม
อ่าฮะ
LA Clippers เนี่ยยังมีเวลาลืมครับแล้วก็แก้ไขความผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับถ้าเกิดเป็นตอนนี้เป็นเพลย์ออฟเนี่ยแย่เลยนะเจอแบบนี้
โอ้โหงานเข้าเลยค่ะ
ครับ
และเกมหน้าค่ะ LA Clippers เขาต้องเตรียมเจอกับ Chicago Bulls ค่ะตี 4 วันจันทร์ และคู่ที่เหลือในวันนี้ ตารางอันดับในขณะนี้ค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆคะกับผลงานการเล่นการโชว์ฟอร์มของซูเปอร์สตาร์ต่างๆในวันนี้เราได้เห็นหลายคนเลยนะคะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยค่ะท้ายสุดนี้อย่าลืมกดไลค์
นี่ กด sub ให้ด้วยครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะจะเดินหน้าสู่แสน sub ในปีนี้ค่ะ
สาธุ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนะคะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ